เฌเรมี่ อาลิยาดิแยร์ อดีตกองหน้าอาร์เซน่อลออกมาพูดตรงๆเลยว่า ส่วนตัวเขาอยากเห็นอาร์เซน่อลมีนักเตะแบบดาร์วิน นูนเญซอยู่ในทีมมากๆ เพราะเขามองว่านูนเญซช่วยลิเวอร์พูลได้ในหลายๆด้านแบบสุดยอดจริงๆ แม้ว่าหลายคนจะมองว่านูนเญซมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ แต่สำหรับอาลิยาดิแยร์แล้วเขามองต่างออกไป เขาชื่นชมในความขยันความมุ่งมั่นและการทำงานหนักของแข้งชาวอุรุกวัยคนนี้แบบเต็มเปี่ยม อาลิยาดิแยร์บอกว่า ผมรู้ว่าเขาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลตอนนี้นะ แต่ผมนี่แฟนคลับตัวยงของดาร์วิน นูนเญซเลย ผมชอบเขามากๆ เพราะเขามีความขยันความมุ่งมั่นแล้วก็การวิ่งไล่ล่าที่น่าทึ่ง ผมอยากให้อาร์เซน่อลมีนักเตะแบบเขาจริงๆ เขายังพูดถึงข่าวลือในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับโอกาสที่นูนเญซอาจย้ายมาอาร์เซน่อลว่า ตอนนั้นผมนี่ตื่นเต้นสุดๆ เพราะอยากเห็นเขามาเล่นให้ทีมของเรามากๆ เขาเป็นนักเตะที่ปั่นป่วนแนวรับ วิ่งทะลวงแผงหลัง สร้างช่องว่างให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีแบบเหลือเชื่อ ถึงแม้เขาจะไม่ได้ยิงเยอะแต่สิ่งที่เขาทำเพื่อทีมมันมีค่ามากจริงๆ ส่วนเรื่องการจบสกอร์ที่ถูกวิจารณ์บ่อยๆ อาลิยาดิแยกลับมองข้ามไป หลายคนบอกว่าเขาต้องยิงตั้งหลายทีถึงจะเข้าประตู แต่ผมไม่สนใจเลย ความพยายาม ความขยันและความปั่นป่วนของเขา นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญสุดสำหรับผม เรียกได้ว่าอาลิยาดิแยนี่ปลื้มดาร์วิน นูนเญซแบบออกหน้าออกตาเลยจริงๆ แฟนๆลิเวอร์พูลและอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ